กิจกรรมสัปดาห์วันครูครั้งที่ 66 พุทธศักราช 2565 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มกราคม 2565 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสิงห์บุรี ได้กำหนดคำขวัญวันครู ให้เป็นคำขวัญประจำสถานศึกษาตลอดปี 2565 คือ ครูการศึกษาพิเศษ ยึดมั่นในจรรยาบรรณตลอดชีพ โดยนายวรทัศน์รุ่งเรือง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสิงห์บุรี ในวันที่ 12 มกราคม 2565 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสิงห์บุรี ได้จัดกิจกรรมการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ นำโดยนายวรทัศน์รุ่งเรือง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสิงห์บุรี ปลูกต้นประดู่ป่า รวมทั้งสิ้น 30 ต้น เพื่อเป็นร่มเงาให้แก่ศาสนิกชนทั่วไป ณ วัดป่าค่ายพม่า หรือวัดชีป่า อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ การทำความสะอาดชุมชน หรือแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ได้เข้าทำความสะอาด กวาดใบไม้ ล้างห้องน้ำ ล้างพื้น บริเวณลานวัดสัทธาภิรมย์ ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นวัดในชุมชน ของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสิงห์บุรี รวมถึงทำความสะอาดสถานศึกษา ณ บริเวณศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสิงห์บุรี กิจกรรมครูเยี่ยมบ้านในสัปดาห์วันครู โดยคณะครูได้ออกเยี่ยมบ้านเด็กพิการของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อเยี่ยมเยือนเด็กและผู้ปกครอง พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพ และสื่อการเรียนการสอน เพื่อจัดการเรียนการสอนต่อไป